สวัสดีค่ะ อาจารย์กิ่งฟ้าเองนะคะ จากช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel ใน YouTube อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube แล้วก็กดติดตามใน TikTok ด้วยนะคะ กดไลค์กด love เป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้มาในหัวข้อ Pick a Card Pick a Stone นะคะ ที่ชื่อว่าลักษณะคนที่กำลังแอบชอบคุณ เขาคนนั้นคือใครหรือเป็นอย่างไรนะคะ เลือกพี่หินทั้งหมด หนึ่ง กองจาก สอง กองนะคะ กองที่ หนึ่ง ชื่อว่า Clear Quartz Geode นะคะ จะเป็นหินสีขาวนะ กองที่ สอง จะชื่อว่าพี่หิน Aquamarine หรือเป็นพี่หินสีฟ้านั่นเองนะคะ หนึ่ง หรือ สอง อธิษฐานจิตกด pause ไว้ก่อนแล้วไปฟังคำตอบกันเลยจ้า ที่เลือกพี่หินกองที่หนึ่งนะคะไพ่พิฆเนศที่ขึ้นมานะคะ บอกเลยว่าบุคคลคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับความสัมพันธ์มากๆนะคะ เรียกว่ามาแล้วอยากที่จะได้คุณเป็นแฟนนะะเขาเองอาจจะใช้เวลานะคะในการที่จะเข้ามาหาคุณ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ขี้อาย หรือว่าเขาเองอาจจะมีระยะห่างระหว่างคุณกับเขาก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่แดนไกล หรือว่าอยู่ไกลกัน หรือว่าคนคนนี้เป็นคนที่อาจจะคนละสายอาชีพ หรือว่ามีลักษณะที่นิสัยที่อาจจะแตกต่างกันพอสมควรก็เป็นได้นะคะ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งทำงานดี แล้วก็มีคนช่วยเหลือเขาเยอะ เขาเป็นคนที่ไปไหนมาไหนคนก็มักที่จะรักและเมตตาเขา เขาเขาดูเป็นคนที่จริงจังกับในชีวิตนะคะ แต่ถ้าเขามาในรูปแบบความสัมพันธ์แปลว่าเขาจริงจังกับการที่จะคบหรือคุยกับใครสักคนหนึ่งเขาต้องมีความแน่ใจพอสมควรเลย คนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่สีผิวผิวดำแดงนะคะ หรือว่าผิวออกอมชมพูก็เป็นได้นะ เขาก็จะมามาหายหายเพราะว่าเขาเองอาจจะมีภารกิจในเรื่องการงานของเขาก็เยอะก็ได้ หรือว่าเขาจะต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจใครสักคนหนึ่งนะคะ ขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆนะจ๊ะ ท่านที่เลือกพี่หินกองที่สองนะคะ บุคคลคนนี้เป็นคนที่ให้เกียรติเรามากๆนะคะอ่าเป็นคนที่มีภูมิฐานดีหรือว่าดู character มีความเนี้ยบดูดีนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่ค่อนข้าง respect แต่ละคนที่เข้ามาคุยด้วยมากๆนะ แล้วเขาก็มีมาดนะคะ เป็นแบบผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดูแบบดูแล้วปิ๊งทันทีอ่ะ ดูมี character ที่น่าดึงดูดน่าสนใจมากๆ เขาเป็นคนที่อาจจะดูหน้านิ่งหรือหน้าดุก็ได้หรือหน้าเข้ม หรือเป็นคนที่หน้าตาปากจมูกแบบคมชัดมากก็ได้นะคะ แต่ภายในจิตใจเขาเป็นคนที่มุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งและเป็นคนที่มีความเมตตาสูง และเราเห็นเขาหรือว่าได้พูดคุยกับเขาถึงจะรู้ได้ว่าเขาเป็นคนที่น่ารักมาก แล้วเราจะหลงเสน่ห์เขาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะะบุคคลคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีคนแนะนำให้รู้จักเจอกันในสายวงงาน หรือว่าไปเรียนแล้วเจอกันต้องเข้าสังคมถึงจะเจอคนคนนี้นะคะ แล้วเขาเองนะคะต้องใช้เวลาในการคุยกันพอสมควรนะคะแต่ถ้าเขาชอบหรือรักเขาก็จะรักแค่คนคนเดียว มีความจริงใจค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียว ขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆ คนไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไปนะคะ